บายศรีเทวนาคา ศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา
เอาฝั่งนั้นเป็นไงจ๊ะ เดี๋ยว น้ำมันคนแล้วน้ำมัน เอาทา เอาทาคู่ไก่
ท่านมีออกเยอะนะเนี่ย
ทาคู่ไก่
เดี๋ยวมาถวาย
นี่ถามมาตาฟัง
ทาคู่ไก่สบาย
ต้องหลายเลยนะไปก่อน
น้ำมันคนก็ออกนะคะ น้ำมันข้าวทิพย์ก็ออกค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้สำเร็จแล้ว
ถ่ายว่าน้ำมันคน
ตายว่าน้ำมันคน
น้ำมันคนเหรอ
นั่งออก ออก ถอยแม่จักนิดหนึ่ง ถอยออกแม่ ถอยออกแม่จักนิดหนึ่ง หนูถอยออกจักนิดหนึ่ง แม่ถ่ายเอาหน้าคน
ถ่ายแต่น้ำมันในพริกหลาย ถ่ายน้ำมันคนด้วย
อย่าเลยถ่าย อย่าให้คน
จะถ่ายน้ำมันคนลงเพจได้ยังไง
เอาลงยูทูบเด้เนี่ย ไปตัดต่อคลิปอยู่เด้เนี่ย
เดี๋ยวไปเจอหนูขายอยู่ไอ้นี่สิ คนนี้แหละ
อันนี้จะทำคลิปต่างหาก
เขาเห็นการกวนข้าวทิพย์เลย เขาก็
ใช่น้องหรือเปล่า
ใจบุญสุนทานเนาะ ตัวเองมันกวนข้าวทิพย์
เต็มหาได้ เต็มหา เต็มหา
โยกไปสุดตัวหรอก
เต็มเยอะนะ
ทาปุ๊บปั๊บแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวมันจะไหม้
อันนี้ตักนี่ตัวนี้
มันได้ตักออก
แหม
ในที่สุด น้ำมันงา น้ำมันถั่ว น้ำมันผลไม้ก็ออกมา
น้ำมันคน
น้ำมัน
เอาฟ้ามาตัก ฟ้ามาตัก มันสิเบิด
ก็บอกให้ดับไฟรออยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
เบาๆโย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 
หามาอีก
เบา
นะคะออกแล้ว
หามาอีกคู่นึง โอ้หามาอีกคู่นึงหามาอีกหมอนึง เอาใส่หมอเพราะอะไรใส่คู่
บุญละจ้า อะไรกันนั่นแหละ
ๆในที่สุดก็สำเร็จ สำเร็จแล้ว
ไปแล้ว
เย้เย้เย้
เอาหน่อยไหนน้ำสวรรค์เนาะน้ำทิพย์เนี่ยมะพร้าวเนี่ยน้ำสวรรค์เนี่ยน้ำมะพร้าว น้ำของสูง
น้ำอมฤต
น้ำอมฤตน้ำสวรรค์เนี่ยเดียวกันนั่นแหละได้ในโลกเนาะ
อ้าวเห็นความสำคัญฟังทีนะเด้อจ้า
หามาอีกอันหนึ่งเสียง
ฟังว่าตาฟังพี่เนี่ยเพิ่นอย่ามันน้ำมันเหียดเบิด
สองหมอสองหมอ
มันสิเขียน
กดดันมันก็มา
มันจะดับไฟล่อเนี่ย
ไก่น้อยค่ะ
บัวมามุมนี่ก่อนมุมก่อน
วันนั้นว่าหนักเลย
เกิดเป็นไส้
โอ้โห ยั่วๆเฮ้ยจิ้มคอเลย
บอกเลยนะไฟล่อ
ที่พี่โสรแปดด้วยนะ
ว่าไม่ได้ค่ะ น้องก็มา
ลงมีที่พี่โสรแปดเนี่ยได้
ในที่สุดน้องก็มาค่ะ
อันนั้นก็มงกุฎพระพุทธเจ้าได้น่ะ
เกทับกระลับอ่ะจ้ะเนี่ย
เอามงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็ อันยาวานิพานังด้วย
ว่าสองอันนั้น ปูพุ่มนุ่ง
อันนั้นปูพรมลงด้วย
เอาละเอาละ
อันนี้ปูสอนนุ่ง
มาตาฟังนี้ เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวมันดับไฟรอด
ไต้วันออกล่ะ มัน
ใจเย็น
มันก็บ่แห้งแห้งทำใจคนเนาะ
ไฟกำลังลุกต่วมต่วมอยู่ ต่วมต่วมนั่นเนี่ย
ต้องทำใจคนเลยใจคนห่อนกว่า
คนน่ะลุกพรึบๆแต่ว่าอันควนไฟเนี่ยลุกต่วมๆ <laughs> จากอันในต่วมๆอันในนุ่ม <laughs> พรึบๆ
ยังสิฮ้อนทันใจคนนี่
เร่งเร่ง จะเร่งให้ทันไฟ
สี่หลาไม่ดุนเงี้ยบ่มี
ฟังคุณอาจจะพอเดี๋ยวนะยายดี เอาไปมันจะเป็นเม็ดเลย
มันเป็นทรายแล้วน่ะ
ใช่ค่ะพอแล้ว
เป็นทรายแล้ว
โอ้
เพราะว่ามันจะบนเนื้อเนี่ยมันจะเป็น
เอาว่าพ่อไฟไว้นี่พ่อเข้าขวดเด้
เอาเด็
เออพ่อไฟอ่อนไฟลง
พ่อนั่นพร้อมกระทะพร้อม
เออได้ยินคำนี้เลย
พ่อได้แล้วเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเป็นทรายแล้ว
รอมาโดนเลย
ฮะ
ว่าจะบอกให้กวนต่อยไหม
ถามมันอยู่แต่ว่ามันจะเป็นผุยๆไหม มันจะบนเนียนไหม มันจะเป็นผุยๆแห่งมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นทราย
ใช่ มันเป็นทรายไหม
มันหายเหนียวแล้วมันเป็นทรายแล้ว
ใช่ เหนียวอ่ะ เหนียวอยู่แต่ว่านั่นมันพอได้แล้ว
เป็นตัวมีเป็นก้อนแล้ว
อันนี้กินปั๊บละลายในปาก <laughs> ไม่
พ่อก่อน ตายพ่อก่อน
ร่ำรวย
เอาเบิดเลยสุขภาพ
โอ้โหไปถึงเดียวนอนด้วยกัน เย็นมาทำไม เอ้า ไปบุญเจนไปเขาเรื่องเรื่อง อะไรบอก อืม
อุ๊ยเที่ยงคืนพอดี
ปีที่แล้วก็เที่ยงคืน
เริ่มดีด้วยเนาะ ถึงศูนย์พอดีสิ
ยังจะแบบคิดว่าจะเสร็จแล้วก็ประมาณ
ไป
เพื่อแล้ว
เอายัง ปรุงยัง
ใส่หมอเลย เอาติด
ปรุงอะไรแล้วนะ
นี่เลย
เอาลงไหนนี่
ผู้ชายไหม
เกี่ยว ใช่